หลังจากที่ยูริมินัสบุกมาสร้างความวุ่นวายเมื่อคราวก่อนฟรีโอก็เลยตัดสินใจสร้างเขตแดนไว้รอบๆบริเวณบ้านถ้าหากมีพวกมันบุกเข้ามาในเขตแดนเขาก็จะรู้ได้ทันที ทางด้านบอสซัมนั้นก็ชม status ของตัวเองไม่หยุดที่เธอได้ฉายาผู้ปราบมังกรมานี่คือจอบของผู้ปราบมังกรสินะทางด้านรอสซ่านั้นก็ได้แต่เสียใจเพราะเธอเองก็อยากจะได้ฉายาผู้ปราบมังกรบ้างเพราะถ้าหากได้ฉายาผู้ปราบมังกรมาต่อให้เป็นคนทั่วไปก็สามารถรับตำแหน่งขุนนางได้เลยถ้าหากว่าเธอได้ฉายานี้มาเธอก็จะกลับไปครองดินแดนในฐานะขุนนางอีกครั้งและพาครอบครัวกลับไปอยู่ที่เมืองหลวงเหมือนในสมัยที่พ่อของเธอเป็นอัศวินวันนั้นก็คงไม่ไกลเกินเอื้อม ในตอนนั้นเองก็มีปีศาจตนหนึ่งเข้ามาถามกับรอสซ่าพอดีเรามาเยี่ยมคนรู้จักเก่าที่อยู่ที่นี่น่ะเธอพอจะรู้จักบ้างไหมรอสซ่าก็บอกรู้สิมาเยี่ยมฝั่งผู้ที่เป็นสามีหรือฝั่งผู้ที่เป็นภรรยาล่ะปีศาจตนนี้ก็ได้บอกว่าฝ่ายภรรยารอสซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ชักดาบออกมาทันทีถ้างั้นก็แสดงว่าคุณมาจากทัพจอมมารสินะมีอะไรกับคนที่ตัดขาดไปจากทัพจอมมารอย่างเฟนริสแล้วละฉันจะลงดาบหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของนายแล้วล่ะปีศาจตนนี้พอถูกจอดาบใส่ก็ตกใจจริงอยู่ที่เราเป็นคนของทัพจอมมารแต่วันนี้ก็แค่มาดูลาดเลาเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาร้ายอีกเดี๋ยวก็จะกลับแล้วล่ะแต่ว่าฝากข้อความหน่อยจะได้ไหมเราอยากจะชวนเฟนริสมาจิบชาและพูดคุยถึงเรื่องวันวานพอพูดจบปีศาจตนนี้ก็ขอตัวก่อนแต่ก่อนที่จะไปรอซ่าก็ได้แนะนำตัวพร้อมกับที่ถามชื่อของปีศาจตนนี้ปีศาจตนนี้ก็ได้บอกว่าเขาชื่อโกซานสักพักฟรีโอกับเฟนริสก็ได้มาหารอซ่าฟรีโอก็ถามว่าบาดเจ็บตรงไหนไหมรอซ่าก็บอกเมื่อกี้มีคนจากทัพจอมมารมาที่นี่เขามีชื่อว่าโกซานน่ะริสที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถ้าคิดจะปลอมชื่อก็ตั้งชื่อให้มันดีกว่านี้หน่อยสิฟรีโอก็บอกที่เขารีบมาหารอซ่าก็เพราะสัมผัสได้ถึงปีศาจอีกทั้งคนที่เธอคุยด้วยก็คือจอมมารรอซ่าที่รู้แบบนั้นก็ตกใจนี่โกหกกันใช่ไหมเนี่ยริทก็บอกไม่ได้โกหกซะหน่อยชื่อจริงๆของจอมมารก็คือโกนารอซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับช็อก เช้าวันต่อมาโกก็ได้มาเยี่ยมเยือนฟรีโอถึงที่บ้านซึ่งโกนั้นก็โกรธแบบสุดๆที่คราวก่อนฟรีโอดูแลลูกน้องของเขาได้ดีเลยทีเดียว รอซ่านั้นก็คิดแล้วทำไมฉันต้องมานั่งข้างจอมมารด้วยล่ะเนี่ยริทก็ถามกับโกที่มาในวันนี้มีธุระอะไรจะมาแก้แค้นอย่างนั้นหรอโกก็บอกงั้นจะไม่อ้อมค้อมก็แล้วกันฟรีโอเจ้าสนใจที่จะมาเข้าร่วมทัพจอมมารกับข้าหรือเปล่าฟรีโอที่ได้ยินแบบนั้นก็ปฏิเสธทันทีถึงแม้ว่าข้าจะเป็นคนเชิญเจ้าด้วยตัวเองอย่างนั้นหรือโกก็คิดว่าราชาแห่งไคโรสคงจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้พลังนี้ของฟรีโอมาครอบครองแน่เหตุใดเจ้าถึงไม่เข้าร่วมกับเผ่ามนุษย์และมาหลบซ่อนอยู่ที่ป่าแห่งนี้ฟรีโอก็บอกก็ใช่ว่าเผ่ามนุษย์จะต้องอยู่ฝั่งมนุษย์เสมอไปอีกอย่างตัวของเขาก็ไม่ใช่คนของโลกนี้ด้วย และเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเผ่ามนุษย์กับเผ่ามารถึงได้ทำสงครามกันโกก็ถามนี่ไม่มีคนเล่าอะไรให้เจ้าฟังเลยอย่างนั้นหรือริสก็บอกไม่ต้องเล่าหรอกเพราะสามีของเธอไม่ได้ฝักใฝ่ที่จะสู้รบอยู่แล้วโกก็ได้เล่าว่าเหตุผลที่เผ่ามนุษย์กับเผ่ามารต้องสู้รบกันข้าเองก็ไม่อาจรู้ได้แต่ว่าสงครามระหว่างเผ่ามนุษย์กับเผ่ามารนั้นได้ดำเนินมาตั้งแต่ยุคจอมมารรุ่นแรกเมื่อห้าร้อยปีก่อนเพราะจอมมารรุ่นแรกคิดที่จะปกครองโลกใบนี้ เขานั้นเป็นผู้มาเยือนจากต่างโลกและเผ่ามารที่ถูกข่มเหงโดยมนุษย์ในยุคนั้นก็ได้เข้าร่วมกับจอมมารรุ่นแรกยอมรับการปกครองของผู้ที่มาเยือนจากต่างโลกซึ่งเผ่ามนุษย์ที่ไม่ยอมก็เลยได้เกิดการต่อสู้กันและนับวันสงครามนั้นก็ยิ่งทวีความรุนแรงไปเรื่อยๆจนสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องที่ยากจะหยุดได้ฟรีโอก็ถามแล้วคุณคิดจะหยุดสงครามในครั้งนี้หรือเปล่าโกก็บอกจอมมารนั้นส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจนตอนนี้ข้าก็เป็นรุ่นที่สิบสองข้าที่เป็นจอมมารคนปัจจุบันไม่มีความคิดที่จะปกครองโลกแต่ข้านั้นก็ไม่อาจเมินเฉยต่อมนุษย์ที่แข็งแกร่งจนอาจจะเป็นภัยต่อเผ่ามารได้พอพูดจบโกก็ได้ปล่อยออร่าออกมาพร้อมกับที่บอกข้าจะถามเจ้าอีกครั้งเจ้าจะเข้าร่วมกับข้าหรือไม่ฟรีโอที่ถูกขู่ก็ไม่ได้กลัวอะไรพร้อมกับที่บอกเขานั้นไม่คิดที่จะเข้าร่วมกับฝ่ายใดหรอกนะโกที่ได้ยินแบบนั้นก็ขำเจ้านี่ช่างดื้อรั้นอะไรขนาดนี้ข้าเชื่อแล้วว่าเจ้าจะไม่เข้าร่วมกับฝ่ายใดหากราชาของจักรวรรดิมาชักชวนเจ้าเจ้าก็คงจะสู้ด้วยความดื้อรั้นนี้สินะ แต่ยังไงสักข้าก็ยังไม่ตัดใจเรื่องเจ้าหรอกนะไว้ข้าจะมาใหม่ก็แล้วกันก่อนไปโกก็ได้ชื่นชมรอสซ่าไม่นึกเลยว่าเจ้าก็สามารถทนแรงกดดันของข้าได้ช่างเป็นมนุษย์ที่น่าสนใจอะไรเช่นนี้ซึ่งที่จริงแล้วรอสซ่าได้วิญญาณหลุดออกจากร่างไปตั้งนานแล้ววันต่อมารอสซ่าที่หลับไปตั้งแต่ตอนที่โกมาเยี่ยมเยือนก็เพิ่งจะฟื้นพอเทอามาที่ห้องครัวก็ได้เห็นว่าโกนั้นกำลังนั่งกินข้าวกับพวกฟรีโออยู่รอสซ่าที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจโกก็บอกว่าอาหารของริชนั้นอร่อยมากริชก็บอกกินเสร็จก็รีบกลับไปได้แล้วโกที่เห็นรอสซ่าก็ได้ชวนเธอมานั่งกินข้าวด้วยกันรอสซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจและได้ขอตัวก่อน ในตอนที่รอซ่ากำลังจะแอบออกไปข้างนอกโกก็ได้มาดักรอเธออยู่ก่อนแล้วข้ามีเรื่องอยากจะคุยกับเจ้าหน่อยนะรอซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบปฏิเสธเพราะวันนี้เธอต้องรีบไปฝึกดาบพอพูดจบรอซ่าก็ได้วิ่งหนีไปทันที ซึ่งในทุกๆวันโกนั้นก็ได้มาหารอซ่าแต่เช้าแต่รอซ่าก็ได้อ้างเหตุผลสารพัดเพื่อที่จะหนีโกโกที่เห็นแบบนั้นก็บอกช่างเป็นคนที่ขยันจริงๆเลยนะซึ่งการกระทำของโกนั้นก็ได้ถูกทหารของจักรวรรดิสอดแนมอยู่ทหารก็ได้นำเรื่องนี้กลับมารายงานกับราชาว่าที่บ้านของฟรีโอนั้นมีเผ่ามารแวะเวียนมาหาตลอดราชาที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหบังอาจเมินคำเชิญของข้าได้ก็เพราะจะไปเข้าร่วมกับเผ่ามารอย่างนั้นหรอจัดการส่งทหารออกไปแต่องค์หญิงลำดับที่หนึ่งก็ได้ห้ามราชาเอาไว้ก่อนตอนนี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าฟรีโอนั้นจะเข้าร่วมกับทัพจอมมารหากส่งทหารไปตอนนี้อาจทำให้ฟรีโอไม่พอใจและไปเข้าร่วมกับทัพจอมมารก็เป็นได้เราควรจะเจรจาและฟังความคิดเห็นจากเขาก่อนราชาก็บอกให้องค์หญิงหุบปากไปความคิดสวยหรูแบบนั้นไม่สามารถก่อตั้งประเทศได้หรอกหัดเจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้างนะในตอนนั้นผู้กล้าก็ได้โผล่มาพร้อมกับที่บอกจะมาทะเลาะกันทำไมในเมื่อเชิญมาดีๆแล้วไม่ฟังก็ใช้กำลังบังคับซะสิมอบทหารของอาณาจักรให้ฉันเดี๋ยวฉันจะไปตามตัวมันมาเองตัดมาทางด้านจอมมารวันนี้โกก็คิดที่จะออกไปหาฟรีโออีกเช่นเคยยูริมินัทนั้นก็เป็นห่วงโกก็บอกหากเกลี้ยกล่อมชายคนนั้นมาเป็นพวกได้ข้าก็ควรจะทำไม่ใช่หรอถึงอย่างนั้นก็เถอะค่ะแต่ตอนนี้เผ่ามารทุกตนกำลังรอคำสั่งจากท่านอยู่นะคะโกก็บอกเรื่องนั้นข้าก็กำลังหาช่วงเวลาดำเนินทัพอยู่พอพูดจบโกก็ได้จากไป ตัดมาที่ฟรีโอที่กำลังนั่งคิดอะไรบางอย่างอยู่ริดก็ถามว่ามีอะไรอย่างนั้นหรอฟรีโอก็บอกเขาจะเข้าไปในเมืองหลวงเพื่อเอาอาวุธที่ทำจากเกล็ดมังกรนี้ไปขายแต่ถ้าจะขายก็ต้องผลิตและทดสอบให้ดีซะก่อนซึ่งฟรีโอก็คิดที่จะค้าขายเพื่อดำรงชีพต่อไปจากนี้ริดก็ถามคิดดีแล้วหรอถ้าหากฟรีโอเข้าร่วมกับจักรวรรดิและอยู่ภายใต้คำสั่งของผู้กล้าก็อาจจะได้เงินมากกว่านี้แบบเทียบไม่ติดหรือที่ไม่อยากต่อสู้กับเผ่ามารนั้นเป็นเพราะเธออย่างนั้นหรอเพราะฟรีโอที่เป็นคนใจดีอาจจะเกรงใจเธอก็เป็นได้ฟรีโอก็บอกฉันนั้นไม่ใช่คนดีอย่างที่เธอคิดหรอกนะในตอนนั้นก็ได้มีคนมาเคาะประตูริดก็สงสัยว่าเป็นจอมมารงั้นหรอฟรีโอก็บอกไม่ใช่เพราะเขตแดนของเขาไม่มีปฏิกิริยาเลยฟรีโอที่ออกมาดูก็ได้เจอกับผู้กล้าที่มาหาเขาถึงที่บ้านผู้กล้าก็บอกแกคือนักผจญภัยฟรีโอสินะฉันมองการกระทำของแกออกหมดแล้วล่ะจงเลือกมาซะว่าจะมาอยู่กับฉันและปราบจอมมารหรือว่าจะตายอยู่ที่นี่ในฐานะผู้สมรู้ร่วมคิดกับทัพมารฟรีโอก็บอกว่าเขาไม่อยากจะเข้าร่วมด้วยนี่แกเลือกที่จะตายในฐานะกบฏของอาณาจักรสินะฟรีโอบอกเขาไม่คิดที่จะเข้าร่วมกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรอกนะผู้กล้าที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกให้ทหารไปจับตัวพวกรอสซ่าในฐานะกบฏของอาณาจักรฟรีโอที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกถ้าพูดถึงขนาดนั้นช่วยไม่ได้หรอนะจะให้พวกรอสซ่ามาเดือดร้อนด้วยก็ไม่ได้อีกอย่างเขาก็ไม่อยากจะสู้กับพวกมนุษย์ด้วยงั้นพวกเรามาย้ายบ้านไปที่อื่นกันดีไหมทุกคนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าพวกเธอเต็มใจที่จะติดตามฟรีโอไปผู้กล้าที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจนี่แกคิดจะทำอะไรกันรอซ่าก็ได้บอกว่าเธอนั้นได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เด็กๆว่าเผ่ามารนั้นคือศัตรูที่ต้องกำจัดแต่หลังจากที่เธอได้มาเจอกับริดความคิดนั้นก็เปลี่ยนไปเผ่ามารนั้นคือคนที่พวกเราจะต้องต่อสู้ด้วยจริงๆอย่างนั้นหรอยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากเธอต้องมาทำตามคำสั่งของคนที่ข่มขู่ประชาชนแบบไร้มนทินแบบนี้เธอคงไม่มีหน้าไปพบพ่อที่เป็นอัศวินผู้ทรงเกียรติแน่พอรอซ่าพูดจบฟรีโอก็ได้ใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายขนาดใหญ่ทันทีผู้กล้าที่เห็นแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาเวทมนต์ที่ฉันใช้ไม่ได้แต่แกกลับใช้ได้อย่างนั้นหรอในชั่วพริบตาทางบ้านและสวนของฟรีโอก็ได้หายไปอะไรกันมันมีคนที่ใช้เวทมนต์เคลื่อนย้ายขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้ด้วยหรอในตอนนั้นพวกทหารก็ได้สังเกตเห็นโกอยู่แถวนั้นผู้กล้าที่เห็นแบบนั้นก็สั่งให้ทหารไปจับตัวมาโกที่เห็นว่าทั้งบ้านและสวนของฟรีโอหายไปก็ถึงกับช็อกแบบนี้เองสินะเป็นเพราะพวกแกมาไล่ไปสินะพอพูดจบโกก็ได้ระเบิดพลังออกมาพร้อมกับที่สั่งให้ทัพจอมมารบุกโจมตีมนุษย์ทันทีพวกทหารที่เห็นแบบนั้นก็ต่างพากันเสียขวัญแต่พอหันไปหาผู้กล้าก็ยิ่งเสียขวัญขึ้นไปใหญ่เพราะผู้กล้านั้นหนีไปก่อนแล้วตัดมาทางด้านฟรีโอฟรีโอก็ได้ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้ๆเมืองโฮทาวเพราะก่อนหน้านี้เขาได้ไปขายวัตถุดิบมังกรที่เมืองนี้ที่นี่อยู่ไกลจากเมืองหลวงพอสมควรผู้กล้ากับจอมมารไม่น่าจะหาพวกเราเจอได้ง่ายๆรอซ่าที่ได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจฟรีโอก็ได้ขอโทษริทที่ต้องลากเธอมาลำบากแบบนี้ริทก็บอกเธอนั้นเต็มใจที่จะอยู่กับฟรีโอไม่ว่าจะไปที่ไหนเธอก็จะติดตามฟรีโอไปเพราะเธอนั้นเป็นภรรยาของฟรีโอพอพูดจบริทก็ได้ชวนฟรีโอเข้าไปในบ้านเพราะวันนี้เธอจะทำอาหารมื้อใหญ่เพื่อเลี้ยงฉลองให้กับการย้ายบ้านของพวกเขา
作りますわよ。わあ、楽しみです。
私も手伝います。
あー、腹減ったな。
私も。